สวัสดีนะครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์ แทรกเตอร์นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ <coughs> คลิปนี้ก็ มาอัปเดตชุดเครื่องเสียงของตัวเองนะครับ ใกล้จะออกพรรษาแล้วครับ ก็เพื่อจะมีงานบุญงานบวช นี่ก็เป็นชุดของเครื่องไฟบ้านนะครับ ก็เป็นทีมงานของผมเอง เสาถักตัวนี้ก็พับง่ายนะครับ จะมีสลักแสงข้างบน เดี๋ยวมีงานประมาณวันที่ยี่สิบสามเดี๋ยวจะมารีวิวการติดตั้งให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็รื้อเสียงกลาง มาออกทำสีใหม่บูรณะ เพิ่มอีกสองใบครับ ดอกที่ใช้ เป็น คาเนะนะครับ ปากสิบสองเสียงแหลมก็ต้องแปด ธรรมดาครับ เครื่องเสียงบ้าน แล้วดูการนี้ก็เพิ่มอีกสองใบครับ ก็ทำสีใหม่ ใกล้จะออกพรรษา ส่วนตัวเบสก็เป็นของช่างน็อตครับ เหมือนเดิม ตู้เทอร์โบสิบแปดใช้ดอกนิซอน ก็อัปเดตชุดเครื่องไฟบ้านกันครับ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวจะไปเอารถแห่มาทำ เก็บสีใหม่
คนกันคน คนกันปะเนี่ย
ต้องฝนหนาๆนะครับ เผื่อฝนตก เผื่อไม่ได้คลุมผ้า ชาวบ้านผมเครื่องไฟก็รับงานอยู่ที่ เริ่มต้น สองพัน บาท <laughs> ที่ไหนเลยรับแพง ก็คอมเมนต์ได้นะครับ สองพัน บาทเจ้าภาพยังต่อแล้วต่ออีกอยู่ ทำด้วยใจรักครับ ลงทุนก็ประมาณเป็นแสนนะ
ลงทุนไปแล้วสองแสน พอจะลงก็สามแสนแหละทกสไม่อนุมัติ อนุมัติแค่สองแสน
ทำด้วยใจรักครับ
วัยรุ่นทกส
ก็ได้ไปหากินข้าวบ้านเจ้าภาพนะ
ระเบิดโอ้สีระเบิดอ่ะ
สีตู้ไม่ไม่ไม่ได้ใช้สีระเบิดครับใช้กานกเนี่ย ไม่มีตังค์ซื้อครับ <laughs> ใส่พ่นพ่นหนาๆครับ
สามรอบแล้ว
เวลาฝนตกเราจะไม่ต้องเผื่อเราคลุมผ้าไม่ทัน ใกล้จะออกพรรษาแล้วเผื่อจะมีงานครับ พอได้ใช้ <coughs> พอได้กิน อาศัยทำด้วยใจรักครับ
ปีด้วย
คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราติดตามคลิป เราติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม